นี่นี่ก็จะเป็นนะฮะกะเพราป่าแต่ไปเก็บมาจากไหนนะยาย
ปูนที่โคกนู่นข้างในป่าป่าเลย
ป่าป่าโคกเลยนะ เออเออตรงนั้นแหละมันจะขึ้นตามธรรมชาติมันบ่
ธรรมชาติ
นะแล้วก็มันจะอึดอดทนนะกะเพราพวกนี้นะ นี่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 นะครับก็ยายไปอุตส่าห์ไปหาให้มาได้นะครับนู่นไปโคกมันหอมนะตานะมันหอมอ่ามันหอมตาบอกมันหอม
หมูขาวน่ะมัน
นี่นี่นี่มันหอมนะครับอันนี้ไปเก็บมาจาก จากโคกปากป่าแท้ๆเนาะห่างจากหมู่บ้านนู่นแหละไปสิบโลแหละ
โอ้ป่าสงวนเขาเลย
ปั่นจักรยานไปแหละป่าสงวน <laughs> เดี๋ยวตำรวจจับได้ป่าสงวนน่ะ
โอ้ยเขา
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคนะโอเคนี่ของแท้ๆเลยนะอ้าว เนี่ย นะครับดูนะครับว่าหญ้าตายนะครับ แต่ว่ากะเพราป่าเนี่ยเขายังอยู่นะฮะดูนะฮะเนี่ยก็ขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมเนี่ย นี่นะฮะนี่ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย นี่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะหญ้าตายหมดแล้วนะฮะ แต่กะเพราป่าเนี่ยเขาเขายังเขียวแล้วก็ขึ้นแทรกแทรกหญ้าอยู่ นะครับดูนะครับหญ้าก็พยายามเอาตัวรอด นะครับดูนะฮะเนี่ย นะฮะ นี่นะฮะ ตายหมดแล้วครับตายหมดแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะโอเคนะฮะ เราก็ขุดขุดแล้วเราก็ใส่กระถางแบบนี้ส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับต้นพันธุ์เราก็จะอยู่ในนี้นะครับเราแพ็คอย่างดีนะครับไปขุดมาจากป่า เมล็ดพันธุ์เราก็จะแพ็คให้อย่างดีนะครับแถมเมล็ดพริก พริกนี่ก็จะเป็นพริกโบราณนะครับ อ่าปลูกครั้งเดียวนี่อายุยืนสี่ปีต้นสูงสามเมตรฮะอ่าเป็นพริกขาวโบราณนี่เมล็ดพันธุ์นะครับ อ่าดูนะครับดูนะครับก็โอเคนะครับใครสนใจอยากจะปลูกกะเพราป่าแท้ๆไว้เนี่ยของเราเนี่ยแท้แน่นอนครับดูในคลิปนะครับดูในคลิปนะครับไปเก็บมาจากป่าแท้ๆโอเคครับสวัสดีครับ